Junk Film สปอย 100%ขอนำเสนอ เรื่องราวของนักข่าวสงครามที่ต้องเขียนประวัติวีรบุรุษโดยการเดินทางไปกับเรืออู 96 เรือดำน้ำของประเทศเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งก็ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายต่ออุปสรรคมากมายทำให้ไม่มีอะไรรับประกันว่าเขาจะรอดกลับมาได้ในภาพยนตร์เรื่อง Das boot U96 นรกใต้สมุทร แรกเรื่องมาที่ริมหาดแห่งหนึ่งทหารเรือทั้ง 3 คนได้ขับรถมาตามทาง เพื่อจะเดินทางไปยังที่ไหนสักแห่ง และได้พบกับพวกลูกเรือที่เดินเมามาตามทาง บางก็เดินมาบังหน้ารถ บางก็ดักเยี่ยวใส่หน้ารถ และพวกเขาทั้ง 3 ก็ได้เข้ามาที่บาร์แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยทหารเรือเต็มไปหมด และชายผู้เป็นกัปตันคนนี้ก็ได้แนะนำให้พวกลูกเรือรู้จักกับร้อยโทเวอร์เนอร์จากการข่าว กัปตันจึงบอกว่าจะให้เขาขึ้นเรือไปด้วยและคอยรายงานการปฏิบัติงานบนเรือ พวกเขาก็ได้เดินไปสั่งเบียร์และยืนคุยกัน และก็มีนายทหารคนหนึ่งเดินเข้ามา เพื่อบอกกัปตันว่าเสบียงและอาวุธถูกลำเลียงขึ้นเรือแล้ว และผมมีเรื่องคาใจอยู่อย่างที่อยากจะปรึกษากัปตัน เพราะว่าพวกลูกเรือเนี่ยชอบมาลวนใส่เขา กัปตันเลยถามว่าคุณโดนลูกเรือดักเยี่ยวใส่หน้ารถหรือเปล่าล่ะ ซึ่งก็ใช่นะครับเขาก็โดนดักเยี่ยวใส่หน้ารถเหมือนกัน และก็มีทหารคนหนึ่งนะครับขึ้นประกาศบนเวที ว่าขอเชิญร้อยโททอมสันวีรบุรุษคนใหม่ของพวกเขาขึ้นไปบนเวที แต่วีรบุรุษตอนนี้ก็กำลังกังเลยครับ ถึงขนาดลูกเรือเนี่ยต้องไปหามตัวมาขึ้นเวที และเมื่อเขาเดินขึ้นไปบนเวทีพร้อมกับแชมเปญขวดหนึ่ง เขาจึงตะโกนบอกให้ทุกคนเงียบ ก่อนจะพูดถึงผู้นำคนหนึ่งนะครับที่นำพวกเขาไปรับชัยชนะมา แต่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับว่าใคร และเปิดขวดแชมเปญเพื่อเริ่มงานฉลองต่อ งานรื่นเริงก็ได้ดำเนินไป กัปตันที่ยืนอยู่กับวีรบุรุษเก่าแก่ที่ชื่อว่าฟิลิปก็ได้พูดขึ้นมาว่า ดูไอ้พวกอ่อนหัดหน้าใหม่นี่สิกระตือรือร้นและโม้ไปเรื่อย อีกหน่อยพวกเขาก็จะหมดไฟกันไปเอง แต่ฟิลิปวีรบุรุษสงครามที่กำลังเมาอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นแววตาความเชื่อมั่นในผู้นำของพวกเรา เมื่อทุกคนเมากันเต็มที่แล้วเนี่ยงานฉลองก็ได้เปลี่ยนจากงานรื่นเริงเป็นงานเรื้อนครับพากันทำข้าวของพังสาดเซเฮโลควักปืนออกมายิงเล่น ร้อยโทเวอร์เนอร์ตอนนี้เมามากครับเขาจึงเดินเข้าไปอ้วกในห้องน้ำก็ได้เจอกับสองกัปตันนะครับที่ดูแลกันอย่างดีแต่ก็ล่วงไปแล้วคนหนึ่งคือกัปตันฟิลิปนั่นเอง วันต่อมาที่ท่าจอดเรือดำน้ำนะครับกัปตันก็ได้เดินมาถึงที่เรือของพวกเขา และเดินเข้าไปหาลูกเรือที่เตรียมตัวรอกันอยู่แล้ว จึงได้เห็นนะครับว่าเป็นลูกเรือเซตเดียวกันกับที่เมาเรื้อนเมื่อคืน แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนพวกเขาเป็นคนละคนไปเลยนะครับเพราะมีสายตาที่มุ่งมั่นแตกต่างจากเมื่อคืนลิบลับเลย และแนะนำให้ลูกเรือได้รู้จักอย่างเป็นทางการอีกครั้งกับผู้หมวดเวอร์เนอร์พร้อมกับบอกลูกเรือว่าเขาพกกล้องมาด้วย และจะเขียนเรื่องวีรบุรุษสงครามขอให้ทุกคนทำตัวดีๆ และหลังจากนั้นเรือดำน้ำก็ได้ลอยลำออกจากท่าอย่างสง่างาม ซึ่งดูหรูดูแพงกว่าเรือโปรโมชั่นที่ซื้อ 2 ลำ 22 ล้านบาทซะอีก ประชาชนเนี่ยก็ได้มายืนโบกไม้โบกมือให้กับเหล่าทหารที่กำลังไปรบอย่างภาคภูมิใจ กัปตันฟิลิปก็ไม่ลืมที่จะลานะครับพอขับรถมาถึงเนี่ยก็ลงมาตะโกนบอกว่าให้จมพวกมันให้หมดทุกลำ และเรือดำน้ำลำนี้ก็ได้ออกเดินทางไปยังมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ผู้หมวดคนหนึงเนี่ยก็ได้พาเวอร์เนอร์ไปสำรวจในเรือ และบอกกับเขาว่านี่คือห้องเก็บปลา ซึ่งใช้เป็นที่เก็บรักษาตอร์ปิโด ก่อนผู้หมวดเนี่ยจะตะโกนบอกพวกลูกเรือนะครับว่าพวกเราเนี่ยได้เป็นข่าวกันแล้วเว้ยและเขาก็ได้พาไปดูห้องน้ำนะครับโดยบนเรือเนี่ยมีห้องน้ำอยู่ห้องเดียวใช้กัน50คนและให้เหตุผลว่าต้องเอาห้องอื่นไว้เก็บเสบียงเพราะว่าอึกินไม่ได้ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งก็เจอห้องนอนของพวกลูกเรือเลยครับโดยอยู่กันตามซอกของเรือเดินผ่านห้องนอนมาเนี่ยก็จะเป็นห้องควบคุมเรือหรือศูนย์บัญชาการเรือและก็มาถึงห้องนอนของเวอร์เนอร์นะครับโดยในห้องนี้เนี่ยจะมีคนนอนทั้งหมด12คนเตียงหนึ่งใช้นอน2คนโดยให้คนนึงนอนอีกคนนึงเนี่ยอยู่เฝ้าเวรแต่เวอร์เนอร์เนี่ยดีหน่อยครับตรงที่เป็นแขกก็เลยให้เขานอนเตียงนี้คนเดียวก่อนผู้หมวดเนี่ยจะพาเขาไปสำรวจต่อ และเวอร์เนอร์ก็ได้ขึ้นมาถ่ายรูปการทำงานของต้นหนบนดาดฟ้าเรือโดยกัปตันเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าค่อยถ่ายขากลับก็ได้มั้งเวอร์เนอร์ก็ถามนะครับว่าหมายความว่าไงกัปตันจึงบอกกับเขานะครับว่าตอนนั้นเนี่ยพวกลูกเรือจะดูแก่ขึ้นจมเลยและอังกฤษเนี่ยจะต้องละอายใจที่พรากเด็กเมื่อวันซืนพวกนี้มาจากอกพ่ออกแม่เวอร์เนอร์ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เก็บกล้องเลยครับ และพวกเขาเนี่ยก็ได้มานั่งทานอาหารร่วมกันนะครับ กัปตันเนี่ยก็พูดกับผู้หมวดอีกคนที่เพิ่งมาประจำการเรือนี้เป็นครั้งแรกว่าเขาเนี่ยมาจากเม็กซิโกใช่ไหมฟอสเตอร์เนี่ยก็บอกนะครับว่าเขามาจากทางใต้ของเม็กซิโกซิตี้ที่นั่นอากาศดีและน่าอยู่ กัปตันที่ฟังจนจบเนี่ยก็บอกว่ามาไกลนี่หว่าฟอสเตอร์จึงตอบอย่างขึงขังนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนเยอรมันจึงต้องมา และเขาก็ลุกขึ้นเตรียมตัวเพื่อไปเข้ากะเฝ้าสะพานเรือ กัปตันก็ได้บ่นขึ้นมาอีกนะครับว่านี่ก็อีกแบบมาจากเม็กซิโก เครื่องยนต์ตัวใหม่ทำตามคำสั่งโดยไม่โต้แย้ง และก็ได้มีลูกเรือที่อยู่บนสะพานเรือตะโกนบอกว่ามีข้าศึกบุกสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น ทุกคนก็รีบไปประจำตำแหน่ง ถึงขนาดว่าคนที่ขี้อยู่ในห้องน้ำยังต้องวิ่งออกมา และทุกคนก็พากันวิ่งไปที่หัวเรือตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว แล้วเรือก็ได้ดำลงสู่ใต้น้ำมาที่ในเรือทุกคนก็ได้ยืนมองหน้ากัน รอฟังคำสั่งต่อไปจากกัปตัน กัปตันก็ได้ยิ้มและพูดขึ้นว่าไม่เลวการฝึกทำให้ประสบผล จะได้ไม่เคลอะและบอกกับพวกลูกเรือว่านี่เป็นแค่การทดสอบความพร้อม พร้อมกับสั่งให้ดำเรือลงไปและรักษาระดับความลึกไว้ ผู้หมวดคนหนึ่งก็ได้ปั่นเวอร์เนอร์อีกว่าเรือลำนี้ถูกออกแบบมาให้ดำลึกได้ 90 เมตร แต่พวกเขามักใช้มันในระดับ 100 เมตรขึ้นไป ซึ่งมีข้อจำกัดว่าถ้าดำลงไปลึกกว่านี้แล้วก็แรงดันของน้ำจะบีบเรือจนกลายเป็นเศษกระป๋อง และเมื่อเรือดำลึกลงไปเรื่อยๆ ทุกคนในห้องนี้ก็ได้ทำสีหน้าเคร่งเครียดมากยิ่งขึ้น จนมีเสียงเหล็กลั่นขึ้นมา แต่กัปตันก็สั่งให้ดำลงไปอย่างต่อเนื่องที่ 140 เมตร เสียงเหล็กจากตัวเรือก็เสียดสีกันดังมากขึ้นเรื่อยๆ แต่กัปตันก็บอกว่าเรือต้องทนความลึกในระดับนี้ให้ได้ พวกเขาเริ่มอยู่ในอาการตึงเครียด และถึง 160 เมตร ก่อนที่เขาจะสั่งให้พอแค่นี้และขึ้นเหนือน้ำได้ เล่นซะผู้หมวดเวอร์เนอร์เนี่ยเกือบเป็นลม ตกค่ำนะครับทุกคนเนี่ยก็เตรียมตัวเข้านอนเวอร์เนอร์เนี่ยก็ได้ไปคุยกับนายทหารคนหนึ่งนะครับที่ดูรูปแฟนอยู่ โดยนายทหารคนนี้ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเธอเนี่ยทำงานอยู่ร้านดอกไม้ ซึ่งเวอร์เนอร์ก็รู้จักร้านนี้เช่นกัน ลูกเรือคนนี้ก็เลยเล่าให้เขาฟังนะครับว่าเขาเนี่ยหมั้นกับผู้หญิงที่ทำงานอยู่ในร้านนั้น เธอมีชื่อว่าฟรองซัวเวอร์เนอร์จึงขอดูรูปนะครับและชมว่าสวยมาก ก่อนที่ลูกเรือรายนี้เนี่ยจะทำหน้าไม่สบายใจนะครับและบอกว่าเธอท้องเวอร์เนอร์ก็เลยบอกกับเขานะครับว่าถ้ากลุ่มหัวรุนแรงชาวฝรั่งเศสรู้ว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นลูกครึ่งเยอรมัน อาจจะตกอยู่ในอันตรายได้ และ 2-3 วันนี้ก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ เพราะว่าทุกคนบนเรือเนี่ยไม่มีอะไรทำกันเลยนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ได้แต่กินแล้วก็นั่งๆนอนๆ เพื่อรอคำสั่งจากผู้นำ และกัปตันก็ได้รับข้อความจากเรืออีกลำว่าพวกเขากำลังเข้าโจมตีเรือคุ้มกันฝ่ายศัตรู2ลำด้วยกัน จึงส่งข้อความนี้มาขอความช่วยเหลือ แต่กัปตันก็บอกว่าเราไม่สามารถไปถึงได้ทันเวลา เพราะพิกัดนั้นมันอยู่ไกลเกินไป และเวอร์เนอร์เนี่ยก็ได้เข้าไปถ่ายภาพการทำงานของลูกเรือในห้องตอร์ปิโดนะครับ โดยการที่พวกเขาเนี่ยใช้สารหล่อลื่นทาลงไปบนตอร์ปิโด แต่ระหว่างที่เวอร์เนอร์กำลังถ่ายรูปไปนะครับก็มีคนปาเสื้อที่เปื้อนน้ำมันเครื่องมาใส่หน้าเขา ผู้หมวดอีกคนนึงก็ถามว่าฝีมือใครแต่ก็ไม่มีใครตอบ เวอร์เนอร์ก็โมโหจนตัวสั่นนะครับและหน้าดำอีกด้วยจึงรีบเดินหนีไป ตัดมาที่ตอนค่ำนะครับทุกๆคนก็เตรียมตัวที่จะเข้านอน แต่อยู่ดีๆเสียงเตือนฉุกเฉินก็ดังขึ้น พวกเหล่าลูกเรือก็รีบลุกขึ้นไปประจำตำแหน่ง เวรที่เฝ้าสะพานเรือก็ได้ลงมาแจ้งที่ห้องควบคุมว่าเห็นเงาเรือทางด้านขวาดำลงน้ำ30 เมตร กัปตันจึงให้เจ้าหน้าที่ฟังเสียงใต้น้ำซึ่งตอนแรกก็ได้ยินเสียงใบพัดอย่างชัดเจน จนกระทั่งเสียงเครื่องยนต์แผ่วลงและไกลออกไป ซึ่งหวิดปะทะไปนิดเดียวเล่นเอาทุกคนใจหายใจคว่ำกันทั้งลำและทุกคนเนี่ยก็ได้มานั่งรวมกันที่ห้องอาหารเหมือนเคยนะครับนั่งฟังวิทยุหวังว่าจะมีคำสั่งใหม่มา และวันรุ่งขึ้นก็มีคำสั่งเข้ามาว่าเรือฝั่งพันธมิตรจะเข้าโจมตีเรืออังกฤษ กัปตันจึงสั่งให้เร่งเครื่องเต็มที่เพื่อจะเข้าประจันบานให้ทันก่อน6โมงเหล่าลูกเรือที่นั่งเบื่อหน่ายก็กระตือรือร้นขึ้นมาทันที กัปตันที่ได้ขึ้นมาสังเกตการณ์บนสะพานเรือก็เห็นว่าสภาพอากาศในตอนนี้ไม่เป็นใจเอาซะเลย ซึ่งอาจจะทำให้คลาดกับพวกอังกฤษได้ กัปตันเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งให้ดำลงน้ำคืน เวอร์เนอร์ก็สงสัยนะครับว่าทำไมต้องดำกลับลงมาอีก ลูกเรือก็ได้อธิบายให้เขาฟังนะครับว่าอยู่ใต้น้ำในสภาพอากาศแบบนี้เราได้ยินชัดกว่า และใช้เครื่องรับสัญญาณฟังเสียงโดยรอบ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงใดๆนะครับ ทุกคนก็เริ่มเซ็งแล้วนะครับที่มากล่อยกันอีกแล้ว จนกระทั่งหน่วยจับสัญญาณได้ยินเสียงบางอย่าง ซึ่งอยู่ทางด้านขวาห่างออกไป 45 องศา กัปตันจึงสั่งให้ขึ้นเหนือน้ำอีกครั้งและเดินหน้าเต็มกำลัง และพวกเขาก็ได้พบกับเรือพิฆาตลำใหญ่ที่กำลังตรงมาทางพวกเขา กัปตันจึงสั่งให้ดำเรือลงทันที และรักษาระดับผิวน้ำไว้เพื่อให้สามารถใช้กล้องเฝ้าระวังได้ ก่อนที่จะสั่งให้ทุกคนประจำสถานีรบ และสั่งให้บรรจุระเบิดตอร์ปิโดเอาไว้ แต่กัปตันก็มองไม่เห็นพิกัดของพวกมัน เขาก็พยายามที่จะส่องหาเรือศัตรูอีกครั้ง แต่ก็ไม่พบ จนกระทั่งสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเรือพิฆาตลำนั้นโผล่มาบนหัวของพวกเขาพอดี และปล่อยระเบิดน้ำลึกใส่พวกเขา จนเรือได้รับความเสียหาย กัปตันก็ได้ลงมาบอกลูกเรือว่าแสดงว่าพวกมันเนี่ยเห็นกล้องของพวกเรา แต่ก็ยังโชคดีที่ไม่เป็นอะไรกันมาก สถานการณ์ในตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ตำแหน่งของศัตรูอย่างแน่ชัด จึงกลายเป็นสงครามจิตวิทยาไปแล้ว และจู่ๆก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเองเรือรบฝ่ายศัตรูก็ได้ทิ้งระเบิดน้ำลึกลงมาใส่อีกครั้งทำเอาทุกคนที่ยังไม่ทันตั้งตัวสะเทือนไปทั้งลำ จนแรงระเบิดสงบลง กัปตันจึงบอกให้ทุกคนใจเย็นนี่ยังแค่เบาๆและหน่วยจับคลื่นความถี่ก็จับสัญญาณได้ ว่าพวกศัตรูกำลังเข้ามาทางกาบขวาอย่างรวดเร็ว ซึ่งลูกเรือทั้งลำตอนนี้ก็ตกอยู่ในความตึงเครียดอย่างหนักทำได้แค่ลุ้นว่าศัตรูจะเข้ามาจากทิศทางไหน แต่กัปตันก็สั่งให้ดำลึกลงไปเรื่อยๆ และเสียงของเหล็กที่เสียดสีกันอยู่ที่ความลึก 160 เมตร ก็ได้ดังกังวานขึ้นราวกับจะถูกบีบอัดเป็นก้อน แต่กัปตันก็ยังสั่งให้ดำลงลึกไปอีก เพราะว่าข้าศึกเนี่ยจ่ออยู่บนหัวแล้ว แต่ทันใดนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นอีกครั้ง อีกทั้งเรือเนี่ยยังได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก เรือจึงเกิดการรั่วหลายจุด กัปตันจึงสั่งให้รีบลอยขึ้นไปในระดับ 150 เมตร และเสียงระเบิดก็ได้เงียบลงอีกครั้ง แต่ก็ยังมีเสียงเรือรบของฝ่ายอังกฤษที่ยังวนหาพิกัดของพวกเขาอยู่ จนเสียงนั้นแผ่วเบาได้ห่างออกไปเรื่อยๆ พวกลูกเรือที่เกือบจะใจหายใจคว่ำก็พอจะยิ้มออกกันได้เพราะว่ารอดตายมาหวุดหวิดอีกครั้ง หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มานั่งทานอาหารและพูดคุยกัน กัปตันจึงบอกว่าพวกเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม จะได้สวนพวกมันคืนสักที ซึ่งพวกมันก็ไม่ยอมเลิกตอแยง่ายๆแน่ หรือไม่แน่อาจเป็นไปได้ว่าพวกมันอาจรอโจมตีเราอยู่ข้างบน แต่สีหน้าเวอร์เนอร์ตอนนี้ก็ซีดเป็นไก่ต้มกินอะไรไม่ลงเลยนะครับ และเมื่อเดินทางห่างมาไกลแล้วกัปตันจึงส่องกล้องแต่ไม่มีวี่แววศัตรู เขาจึงสั่งให้ขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้ง และเมื่อออกเดินทางกันต่อ สภาพอากาศก็ทำให้เรือโคลงเคลงไปมายิ่งกว่าเรือใบทำให้เห็นเลยนะครับว่าการใช้ชีวิตในเรือดำน้ำเนี่ยแม่งโคตรลำบาก แล้วพวกมึงจะซื้อมาทำไม กัปตันจึงได้รับแจ้งจากลูกเรือว่าตอนนี้เรือไม่ขยับไปไหนและลอยอยู่กับที่ ซึ่งหากว่าปล่อยโต้คลื่นไปอย่างนี้ก็อาจจะเสียเชื้อเพลิงไปโดยเปล่าประโยชน์ พวกเขาจึงต้องนำกลับลงไปในน้ำอีกครั้ง ตัดมาที่ในเรือพวกลูกเรือเนี่ยก็พากันพักผ่อน กัปตันก็ได้บอกนะครับว่าสภาพอากาศอย่างนี้เราได้เปรียบแน่นอน เพราะเรือที่อยู่ข้างบนผิวน้ำพวกนั้นหากขาดหางเสือไปก็ทำได้แค่สวดมนต์ แต่ทะเลไม่สามารถกลืนเรือของพวกเราได้ ณ ตอนนี้จึงไม่มีเรือลำไหนปลอดภัยเท่ากับเรือลำนี้ ซึ่งจนป่านนี้แล้วนะครับก็ยังไม่มีคำสั่งจากเบื้องบนใดๆมาเลย พวกเขาก็ได้แต่ลอยคอรอคอยคำสั่งกันต่อไป วันรุ่งขึ้นเรือเนี่ยก็ขึ้นเหนือน้ำ เวนสะพานเรือก็ได้ขึ้นมาข้างบน แต่ก็ได้พบว่าคลื่นเนี่ยโคตรแรงจนซัดลูกเรือคนหนึ่งเกือบตกจากเรือ ซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็โชคดีที่ยังรอดชีวิตมาได้ เช้าวันต่อมาพวกเขาก็ได้ขึ้นไปที่สะพานเรือ และก็ได้พบกับเรือดำน้ำฝ่ายเดียวกัน กัปตันจึงสั่งให้หยุดเครื่อง และนำสปอตไลท์มาส่องไฟส่งสัญญาณ และดูเหมือนว่าฝั่งนู้นเขาก็ส่งสัญญาณกลับมาแบบเดียวกัน กัปตันก็ตะโกนนะครับว่านั่นมันเรือทอมเซ่นนี่หวะพร้อมกับโบกมือและกล่าวชื่นชมราวกับเป็นไอดอลว่าล่าสนุกสินะเจ้าพ่อแห่งทะเล เพราะว่าผู้บัญชาการเรือทอมเซ่นลำนั้นก็คือกัปตันฟิลิปวีรบุรุษสงครามขี้เมาตอนแรกนั่นเอง ซึ่งฉากนี้ก็ทำให้รับรู้ว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันมานาน กัปตันเนี่ยก็โมโหมากๆนะครับที่เบื้องบนสั่งคนแก่ๆอย่างฟิลิปมาตายอีกแล้ว แต่ดูเหมือนว่ากัปตันเนี่ยจะสังเกตได้ถึงความผิดปกติของเรื่องนี้ เขาจึงลงไปโวยวายในห้องศูนย์บัญชาการกับลูกเรือว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เรือของพวกเราเนี่ยเกิดมาวิ่งชนกันเอง เพราะทั้งมหาสมุทรแอตแลนติกมีเรืออูอย่างเราอยู่แค่ 12 ลำ ซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือเขาไม่รู้พิกัดตัวเองด้วยซ้ำในตอนนี้ เพราะว่า 14 วันที่ผ่านมามีแต่พายุไม่เห็นแม้แต่ดวงอาทิตย์ ต้นหนเรือเนี่ยจึงไม่สามารถคำนวณได้ว่าพวกเราอยู่ในพิกัดไหนนะตอนนี้ กัปตันก็ได้พูดกับลูกเรือนะครับว่าถ้าเรามาผิดทางและลำอื่นก็มาผิดทางเหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะชนกันเองได้ แถมเส้นทางก็เปิดให้กับผู้อังกฤษผ่านไปอย่างสบายๆ ตกค่ำนะครับเวอร์เนอร์ที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ได้ขึ้นไปที่สะพานเรือ และได้เห็นขบวนเรืออังกฤษทั้ง 5 ลำ พวกเขาก็ได้ปรึกษากันนะครับว่าถ้าจะเสี่ยงโจมตีเนี่ยจะพอไหวหรือเปล่า พวกลูกเรือเนี่ยก็ให้คำตอบมาว่ามันน่าลองนะท่านผู้การ เพียงเท่านั้นครับกัปตันจึงสั่งประจันบานทันที และสั่งให้เตรียมตอร์ปิโด 4 ลูกยิงบนผิวน้ำและเมื่อกลุ่มเมฆบดบังพระจันทร์ก็ได้เวลาที่พวกเขาต้องเอาคืน โดยที่กัปตันสั่งให้ยิงตอร์ปิโด 2 ลูกแรกใส่เรือลำที่ใหญ่ที่สุด และเมื่อกำลังจะยิงลูกที่ 3 และลูกที่ 4 กัปตันก็ได้ส่องกล้องไปเจอเรือพิฆาตที่อยู่ด้านหน้าพอดี จึงรีบสั่งให้เปิดสัญญาณฉุกเฉินเพื่อดำลงใต้น้ำทันทีทำเอาลูกเรือวิ่งเข้าประจำที่กันจ้าละหวั่นกัปตันจึงสั่งให้ดำลงไป 80 เมตรอย่างช้าๆ และทุกคนบนเรือก็ได้มานั่งลุ้นจับเวลากันนะครับว่าตอร์ปิโด 2 ลูกที่ถูกยิงออกไปจะไปถึงเรือของพวกมันหรือเปล่า และก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่สำลิดผลครับเพราะผ่านไป 120 นาทีแล้วก็ยังไม่ได้ยินเสียงระเบิดเลยสักตูมพวกลูกเรือก็นั่งบ่นกันด้วยความหวาดกลัวนะครับว่าไม่น่าโจมตีเรือลำใหญ่อย่างนั้นเลยแต่ทันใดนั้นเสียงที่พวกเขาอยากได้ยินก็ดังขึ้นครับตอร์ปิโดลูกแรกลอยเข้าไปโดนแบบเต็มๆพวกลูกเรือเนี่ยก็ถูกใจกันใหญ่พากันกระโดดโลดเต้นจนเรือดำน้ำสั่นแต่ทันใดนั้นเสียงของระเบิดตอร์ปิโดลูกที่2ก็ลั่นขึ้นอย่างดังและเมื่อมาขนาดนี้แล้วพวกเขาก็นั่งลุ้นลูกที่3กันต่อแต่ดูเหมือนว่าลูกที่3เนี่ยจะวืดจริงครับได้ยินก็แต่เสียงซากเรือที่โดนตอร์ปิโดเข้าไปจมลงกัปตันก็ได้พูดกับพวกลูกเรือนะครับว่าต่อไปก็ตาพวกเราโดนบ้างและก็สมพรปากครับเรือพิฆาตเนี่ยทิ้งระเบิดใส่พวกเขาอีกครั้งเล่นเอาสะเทือนกันไปทั้งลำก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงเทคโนโลยีใหม่อันล้ำหน้าของพวกเรืออังกฤษนั่นก็คือระบบโซน่าหรือระบบจับคลื่นความถี่เหนือเสียงนั่นเองซึ่งเสียงของมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุกคนในเรือก็ทำได้แค่ฟังเสียงและลุ้นกันตามเคยและเมื่อเสียงเข้ามาในระยะที่ใกล้มากๆแต่ทันใดนั้นเรือก็เหมือนชนเข้ากับอะไรสักอย่างจนเรือแตกมีน้ำรั่วเข้ามาโดยรอบนี้รุนแรงกว่าครั้งที่โดนระเบิดเรือเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั้งลำอีกทั้งไฟดันเกิดไหม้ในห้องควบคุมและเมื่อสิ้นแรงสะเทือนพวกเขาก็ดับไฟได้สำเร็จและเสียงคลื่นโซน่าของเรืออังกฤษก็ค่อยๆหายไปแต่ยังไม่ทันหายใจหายคอหายนะก็กลับมาเยือนพวกเขาอีกครั้งเมื่อลูกเรือสามารถจับสัญญาณของเรืออีกลำที่กำลังพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและก็เป็นอีกครั้งที่เสียงโซน่าใกล้เข้ามาเรื่อยๆกัปตันจึงสั่งให้ดำลึกลงไปอีกโดยในตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ระดับความลึกเกือบ200 เมตรซึ่งมันเกินกว่าขีดจำกัดที่เรือจะรับไหวมากขึ้นเรื่อยๆและเมื่ออยู่ในระดับ220 เมตรเสียงของเรือที่ถูกมหาสมุทรกดทับก็ได้ดังขึ้นเรื่อยๆทำเอาทุกคนที่อยู่ในเรือหายใจกันไม่ทั่วท้องแต่พวกเขายังคงดำดิ่งต่อไปสู่230 เมตรจนกระทั่งน็อตในเรือหลุดกระเด็นออกมาทีละตัวทีละตัวกัปตันเห็นว่าท่าไม่ดีจึงสั่งให้กลับขึ้นไป10 เมตรและเสียงคลื่นโซน่าที่ใกล้เข้ามาก็มาอยู่บนหัวของพวกเขาพอดีและพวกมันก็ทิ้งระเบิดน้ำลึกใส่เรือดำน้ำลำนี้เช่นเคยแต่คราวนี้พวกเขาโดนเข้าอย่างจังทำให้น้ำทะลักเข้ามาในเรือหลายจุดและเมื่อสิ้นเสียงระเบิดลงอีกครั้งก็พบว่าเรือได้รับความเสียหายพอสมควรแต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือลูกเรือในตอนนี้ขวัญหนีดีฝ่อกันหมดแล้วถึงขนาดโยฮันคนคุมห้องเครื่องที่ทำงานกับกัปตันมานานสติแตกจนพยายามจะปีนออกจากเรือทั้งที่เรือยังดำอยู่และพวกเขาก็ยืนมองหน้ากันยังหมดความหวังและพวกมันก็ได้กระหน่ำทิ้งระเบิดน้ำลึกสุ่มลงมาอีกครั้งทำเอาทุกคนสนั่นหวั่นไหวกันไปทั้งลำเสียงระเบิดกระหน่ำนับ10ลูกเสียงลูกเรือร้องโหยหวนด้วยความกลัวแต่พวกเขาก็ยังคงยืนหยัดที่จะดำลงไปให้มากกว่า200 เมตรเพื่อหลบพวกมันให้ได้เวอร์เนอร์ที่รู้ว่าไม่รอดแน่แล้วก็ได้แต่นอนร้องไห้และดูรูปตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายและเสียงระเบิดก็ได้เงียบไปอีกครั้ง แต่เมื่อเวอร์เนอร์ตื่นขึ้นมาก็ได้พบว่าผู้คนบนเรือทุกคนยังมีชีวิตอยู่เวอร์เนอร์ก็เข้าไปนั่งดูลูกเรือทำงานในห้องควบคุมแบบงงๆและกัปตันก็ได้ลงมาจากสะพานเรือพร้อมกับเดินไปนั่งข้างเขาและบอกเขาว่าผมบอกแล้วพวกมันฆ่าเราไม่ได้หรอกและพวกเขาก็ได้กลับขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้งและผลงานที่พวกเขาได้ทำไว้ก็ประจักษ์สู่สายตาพวกเขาเองนั่นก็คือเรือพิฆาตของอังกฤษที่อยู่ในสภาพอับปางและลุกท่วมไปด้วยไฟแต่พวกนั้นก็ยังไม่ยอมจมแต่โดยดีกัปตันจึงสั่งให้จบเรื่องนี้โดยการเตรียมให้ยิงตอร์ปิโดเข้าไปอีกลูกและเมื่อตอร์ปิโดลูกสุดท้ายเดินทางไปถึงเรือพิฆาตลำนั้นจึงต้องลงไปนอนก้นทะเล หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับเข้ามาคุยกันในเรือนะครับว่ามีข่าวแจ้งมาว่าเรืออูลำอื่นเนี่ยกำลังปะทะกับพวกอังกฤษอยู่กัปตันก็กำลังเดือดเลยนะครับตอนนี้จึงอยากจะตามไปแจมด้วยแถมเขายังไม่ถามความเห็นลูกเรือเลยนะครับว่าอยากจะไปกันต่อหรือเปล่าแต่ไม่ต้องบอกก็รู้ครับสีหน้าลูกเรือเนี่ยโคตรอยากกลับบ้านพวกลูกเรือเนี่ยอัดอั้นตันใจก็เลยถามนะครับว่าพวกเราจะกลับกันเมื่อไหร่แต่กัปตันก็ตะคอกกลับมานะครับว่าจะกลับก็ต่อเมื่อฉันสั่งเท่านั้น หลังจากนั้นโยฮันที่คุมห้องเครื่องเนี่ยก็ได้มาขอโทษกัปตันที่ห้องนะครับแต่กัปตันเนี่ยก็บอกว่ายกโทษให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาทิ้งฐานปฏิบัติการในช่วงอันตรายและขัดคำสั่งแต่ดูเหมือนว่าในครั้งนี้มันจะรุนแรงเกินไปจริงๆแหละครับเพราะว่าขนาดโยฮันออกรบมาแล้วตั้ง9ครั้งแต่ดันมาสติแตกเอารอบนี้แต่โยฮันก็ได้สัญญากับกัปตันนะครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกและด้วยความที่กัปตันเนี่ยก็รักลูกเรือของเขาเช่นกันเขาจึงให้อภัยและจะไม่ส่งโยฮันขึ้นศาลทหาร ต่อมากัปตันก็ได้ตั้งหมุดหมายว่าจะขึ้นฝั่งไปลาโลเชลพวกลูกเรือเนี่ยก็ดีใจกันใหญ่ที่จะได้ขึ้นฝั่งแต่ก็ได้มีหมายสำคัญมาจากผู้นำว่าให้พวกเขามุ่งหน้าไปลาสเปเซียทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและจะแวะเติมน้ำมันและเสบียงที่ไวโก้ในสเปนลูกเรือก็พากันหัวร้อนคำสั่งนี้ไปตามๆกันตัดมาที่กัปตันก็ได้มายืนคุยกับเวอร์เนอร์นะครับว่าเขาจะส่งต้นกลและเวอร์เนอร์เนี่ยขึ้นฝั่งที่ไวโก้โดยจะให้สายของเขาเนี่ยมารับตัวกลับไปเวอร์เนอร์ก็รู้สึกเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้อยู่ต่อจนจบและพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงอ่าวไวโก้ประเทศสเปนซึ่งมีเรือสินค้าของเยอรมันมาติดอยู่ที่นี่หนึ่งลำซึ่งบนนั้นบรรทุกตอร์ปิโดเชื้อเพลิงและเสบียงเอาไว้เมื่อพวกเขามาถึงและได้ลงไปในเรือลำนั้นก็ได้พบพวกทหารชั้นสูงที่จัดโต๊ะอาหารรอพวกเขาอยู่แล้วและมายืนต้อนรับพวกเขาอย่างผู้กล้าและรีบเข้าไปจับมือทำความรู้จักต้นกลเพราะคิดว่าเป็นกัปตันต้นกลก็ได้บอกว่าเปล่าครับและชี้ไปที่ผู้บังคับบัญชาที่ยืนเซอร์อยู่ไอ้นายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่หน้าแหกไปทีนึงเนี่ยก็รีบขอผู้การตัวจริงจับมือเลยนะและตีสองหน้าชมเขาว่าเป็นวีรบุรุษยินดีมากที่ได้รับเกียรตินี้และได้พาพวกเขาไปเลี้ยงอาหารที่ได้ตระเตรียมกันเอาไว้และระหว่างที่พวกเขากำลังกินอาหารไปนั้นพวกทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็ได้มาตะล่อมถามนะครับว่าจมไปได้กี่ลำกัปตันก็ได้ทำหน้านิ่งไปนะครับและตอบว่าครั้งนี้เราเกือบจะเสร็จมันไอ้พวกทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็งงไปเลยครับและฝ่ายการทูตทหารเนี่ยก็เดินทางมาถึงและให้เอกสารบางอย่างกับกัปตันซึ่งมีคำสั่งว่าไม่อนุมัติให้ส่งลูกเรือทั้งสองคนกลับเวอร์เนอร์และต้นกลเลยต้องอยู่กันต่อและพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางอีกครั้งเพื่อไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และพวกเขาก็ได้มาวางแผนการเดินทางผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนว่าพวกเขาจะแล่นผ่านช่องแคบยิบรอลตาซึ่งสองฝั่งจะเต็มไปด้วยเรือรบของอังกฤษและพวกเขาต้องแล่นผ่านตรงกลางโดยที่ไม่ให้พวกมันรู้ตัวโดยอาศัยการแฝงตัวไปกับความมืดในระดับน้ำที่ลึกและให้กระแสน้ำเป็นตัวพาเรือผ่านช่องแคบนี้ไปแบบเงียบๆเพื่อไม่ให้พวกอังกฤษรู้ตัวและประหยัดเชื้อเพลิงไว้พวกลูกเรือก็เห็นด้วยกับแผนของกัปตัน และพวกเขาก็เดินทางมาถึงสมรภูมิรบสุดท้ายซึ่งที่นี่ก็รายล้อมไปด้วยเรือรบของอังกฤษกัปตันจึงสั่งให้ค่อยๆเดินหน้าเข้าไปเรื่อยๆและเสียงสั่งเปิดสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นไม่ทันไรเครื่องบินของอังกฤษก็มาทิ้งระเบิดใส่พวกเขาพอดีต้นหนเรือก็โดนเข้าไปเต็มๆจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกัปตันก็ได้สั่งให้เดินหน้าเต็มตัวแต่ลูกเรือก็วิ่งมาแจ้งว่าเพลาด้านซ้ายหลุดกัปตันที่อยู่บนสะพานเรือก็ตะโกนสั่งอย่างบ้าคลั่งว่าไปให้เร็วที่สุดพอเขาเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วเขาจึงสั่งให้ดำลงไปในน้ำแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดตอนนี้ใบจักรไม่ทำงานจึงไม่สามารถควบคุมเรือได้นั่นก็แปลว่าเรือลำนี้กำลังจมลงเรื่อยๆนั่นเองกัปตันจึงสั่งให้ดับเครื่องทุกตัวเพื่อเก็บพลังงานเอาไว้และให้พวกทหารส่วนหนึ่งไปอยู่ที่ท้ายเรือเพื่อถ่วงน้ำหนักแต่เรือก็ยังคงจมลงเรื่อยๆกัปตันจึงสั่งให้ไล่น้ำออกจากเรือให้หมดแต่เรือก็ยังคงจมลึกลงไปเรื่อยๆและลึกลงไป ลึกกว่าทุกครั้งที่เคยพบผ่าน เสียงน็อตของเรือก็ได้กระเด็นออกมาทีละตัว และพวกเขาก็ได้จมลึกลงไปกว่า 270 เมตร ทุกคนบนเรือในตอนนี้ก็ทำได้แค่สวดมนต์ภาวนา และเรือเนี่ยก็กระแทกเข้ากับก้นมหาสมุทรอย่างแรง แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ 280 เมตรใต้ก้นทะเล แต่เรือกลับยังไม่เป็นอะไร ซึ่งก็ไม่นานนักนะครับที่เรือลำนี้เนี่ยมันจะฝืนธรรมชาติได้มากมาย น้ำจึงรั่วเข้ามาทั่วเรือ แต่พวกลูกเรือก็ยังคงสติไว้ได้และรีบช่วยกันซ่อมเรือ แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะรอดยากครับเพราะว่าน้ำทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็ว อีกทั้งแบตเตอรี่ของเรือเนี่ยยังได้รับความเสียหายทำให้ต้นหนเรือต้องลงไปซ่อมด้วยตัวเอง แต่บนเรือดันไม่มีสายไฟพ่วงแม้แต่เส้นเดียว กัปตันก็เลยจะไปเอาสายพ่วงจากตอร์ปิโด แต่ตอร์ปิโดพวกนี้มันดันไม่มีสายพ่วงครับ ทั้งที่ราคาลูกละ 25,000 แต่ลูกเรือก็ไปหาสายไฟที่ใช้แทนสายพ่วงมาได้ขณะเดียวกันโยฮันก็ได้เดินมาหากัปตันด้วยสีหน้าที่เหนื่อยล้าอีกครั้ง และได้บอกกัปตันว่าเราอุดรูรั่วได้หมดแล้ว กัปตันก็ทำหน้าตกใจนะครับคิดว่าเขาจะสติแตกอีกครั้ง และชมเขาว่าทำดีมาก และกัปตันจึงสั่งให้ทุกคนวิดน้ำที่เหลือไว้ใต้ท้องเรือ หลังจากนั้นพวกเขาจึงมานั่งวางแผนกันอีกครั้ง ว่าพวกเขาต้องไล่น้ำในถังถ่วงน้ำหนักเรือออกไปให้หมด เรือถึงจะสามารถลอยขึ้นไปได้ แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือตอนนี้ปั๊มไล่น้ำพัง ซึ่งถ้ารอให้ซ่อมเสร็จก็ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง กัปตันจึงสั่งให้เริ่มดำเนินการทันที แต่ 15 ชั่วโมงผ่านไปก็ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าพังหลายอย่าง แถมออกซิเจนก็ใกล้หมดลงไปเต็มที กัปตันก็มานั่งรออย่างหมดความหวัง และต้นกลก็เดินมารายงานเขาว่าเรือลำนี้กลับมาใช้ได้ปกติแล้ว กัปตันก็ทำหน้าอึ้งไปเลยครับ และบอกกับต้นกลว่าดีมาก และให้เขาไปพักก่อนที่กัปตันจะพูดออกมาทั้งน้ำตาว่าทุกคนเป็นลูกน้องที่ดี และก่อนจะลงมือพวกเขาก็ได้วางแผน ว่าต่อให้ขึ้นไปได้ก็อาจจะโดนในพวกอังกฤษรอสอยอยู่ดี แต่เราก็มีข้อได้เปรียบมันอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือพวกมันไม่รู้ว่าพวกเรายังรอด และสั่งให้ทุกคนประจำที่เพื่อเตรียมพร้อมขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้ง และเมื่อพวกเขาเริ่มทำการไล่น้ำออกจากเรือ เรือจึงค่อยๆขยับทีละนิด และกำลังจะลอยขึ้นและลอยขึ้นเรื่อยๆ สีหน้าของพวกลูกเรือก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเริ่มมีความหวังอีกครั้ง และโผล่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำเป็นที่เรียบร้อย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเขาต้องติดเครื่องให้ได้ และเมื่อลูกเรือทำการสตาร์ทเครื่อง เครื่องยนต์ของเรือก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้ง พวกเขาจึงตั้งหมุดหมายแล่นตรงกลับบ้านทันที กัปตันก็ได้ตะโกนด้วยความสะใจ ว่าป่านนี้พวกมันคงกำลังนอนกรนกันอยู่หลังจากที่พวกมันคิดว่าจมเราได้ และเมื่อพวกเขาผ่านช่องแคบมาได้ ทุกคนก็ร้องเพลงดื่มฉลองกันในเรือ และเมื่อกลับมาถึงท่าเรือ ประชาชนและทหารชั้นผู้ใหญ่ก็ได้มาตั้งขบวนรอต้อนรับอย่างสมเกียรติ แต่ทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น เครื่องบินของอังกฤษตามมาทิ้งระเบิดถึงที่ท่าเรือ ผู้คนพากันวิ่งหนีตายกันอย่างจ้าละหวั่น และบาดเจ็บล้มตายกันเป็นเบือ ฝูงเครื่องบินอังกฤษก็โปรยห่าระเบิดลงมาอย่างต่อเนื่อง เวอร์เนอร์ที่ยังรอดอยู่ตอนนี้เขาก็ได้วิ่งออกไปดูพวกลูกเรือที่ยังอยู่ด้านนอก แต่เมื่อออกมาเห็นเนี่ยเขาถึงก็ต้องช็อก เพราะว่าทุกคนที่เขารู้จักบนเรือลำนี้ตายหมดเลยครับ เหลือก็แค่กัปตันที่กำลังจ้องมองไปที่เรือของเขาด้วยความเวทนา และเมื่อเรือลำนี้ได้จมลงกัปตันก็ได้ตายตามไป เหลือแต่เวอร์เนอร์คนเดียวที่ยังรอดและนั่งดูทุกคนจากไป และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยกันในวันนี้ แค่นี้ถือว่าเดือดกันพอหรือเปล่า และหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกรกตเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ